โอเคครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Dead by Daylight Mobile ของ NetEase นะครับผม ก็วันนี้มีอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับ ซึ่งผมกำลังทำคลิป รีวิวโมเดลรีวายอยู่เลยนะครับ อ้าว มีเริ่มดาวน์โหลดข้อมูล โอเคครับ ก็เดี๋ยวดาวน์โหลดข้อมูลไปก่อนละกัน แล้วก็เดี๋ยวผมจะพูดว่าอัปเดตใหม่เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ 700 เมกะไบต์นะครับคุณผู้ชมก็เตรียมพื้นที่เหลือกันไว้ด้วยนะครับ เผื่อไว้ด้วยเนาะ โอเคครับผมก็ รายละเอียดการอัปเดตนะครับผมก็คือเปิดตัวละครใหม่นะครับผู้รอดชีวิตมิคาร่านะครับ500 เซลล์ออร่านะครับแพงอีกแล้ว <laughs> ไม่ได้แพงครับราคาปกติ หลังอัปเดต 13 เมษายนนะครับจะเพิ่มการขายด้วยหยาดสีรุ้งนะครับผม 9,000 หยาดโอเคผมซื้อได้อย่างเงี้ย แล้วก็เปิดตัวแผนที่ใหม่นะครับสถาบำบัดโคตัสเพน โบสถ์น้อยของบาทหลวงแคมเบลอย่างเป็นทางการนะครับ แล้วก็ปรับความสมดุลนะครับ ปรับกลไกช่องทางหนี ช่องทางหนีจะปรากฏขึ้นและเปิดออกเมื่อมีผู้รอดชีวิตเหลือเพียงคนเดียว และไม่สัมพันธ์กับจำนวนเครื่องปั่นไฟที่ซ่อมแซมนะครับโอเคปรับใหม่แบบนี้ แล้วก็กติกาการใช้กุญแจสีแดงและสีม่วง จะต้องมีความคืบหน้า 2.5 วิ ถึงจะเปิดช่องทางหนีที่ปิดอยู่ได้ สามารถถูกขัดจังหวะระหว่างเปิดใช้งานได้ หลังถูกขัดจังหวะจะไม่รีเซ็ตความคืบหน้า หลังเปิดสำเร็จ จะกระโดดลงไปและหลบหนีอัตโนมัติฆาตกรไม่สามารถจับตัวผู้รอดชีวิตในระหว่างการหลบหนีได้ โอเคนี้เป็นหน้า intro นะครับ ให้ดู intro กันสักนิดนึงก่อนนะครับผม intro เท่นะครับเนี่ย เท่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  อุ้ยหน้านี้สวยเนี่ย ไม่เหมือนเซิร์ฟ EU เลย โอเคครับเดี๋ยวเราแตะ เพื่อดำเนินการต่อก่อนแล้วกันนะครับ หน้านี้มันเสียงดังนะครับเขายังไม่ค่อยได้ปรับนะครับ เดี๋ยวคุณผู้ชมจะไม่ได้ยินเสียงผมนะครับ อ่ะโอเคครับผมต่อ ก็กุญแจที่ไม่เหลือค่าทนทานแล้วจะไม่สามารถเปิดช่องทางหนีได้นะครับ ต่อไปก็ reset perk ของ The Legion นะครับแล้วก็พลังนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ให้คุณผู้ชมได้ไปอ่านแบบละเอียดกันแล้วกันนะครับผม แล้วก็มีพวกสมบัติ Entity อย่างนี้นะครับมาใหม่นะครับผมตามทุกครั้งที่อัปเดตนะครับแล้วก็ชุดแฟชั่นนะครับ อีเวนต์ต่างๆแล้วก็ การชดเชยการตั้งค่าราคา skin ผิดนะครับมันมีตั้งค่าราคา skin ผิดด้วยเหรอวะเนี่ย <laughs> ผมไม่รู้เลยเนี่ย แล้วก็ปรับปรุงประสบการณ์นะครับ แสดงผลของปุ่มโมลิและจะมีการแจ้งเตือนที่ชัดเจน เมื่อบรรลุเงื่อนไขที่จะทำโมลิได้นะครับ ลดระดับความยากของภารกิจพิธีกรรมประจำวัน และปรับรางวัลหิน Entity ที่ภารกิจมอบให้ทั้งหมด เพิ่มโอกาสในการได้รับหยาดสีรุ้งในภารกิจประจำสัปดาห์ ส่วนแก้ไขปัญหานะครับ แก้ไขปัญหาที่โมเดลส่วนมือของเนีย นักมายากลมือมีการบิดเบือนที่ผิดปกติ แก้ไขปัญหาการแสดงผลของโมเดล The Carnival ในหน้าล็อบบี้หลักที่ผิดปกติของผู้ใช้อุปกรณ์ iPad บางส่วนนะครับ โอเค แล้วก็รายละเอียดที่แบบเข้าลึกกว่านี้ที่แบบไม่ได้สำคัญอะไรขนาดนั้น เดี๋ยวคุณผู้ชมลองไปอ่านกันดูนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผมนะ โอเคครับผมก็กลับเข้ามาในเกมกันแล้วนะครับผมนะ อัปเดตใหม่อ่ะเดี๋ยวไปดูสมบัติ Entity กันสักนิดนึงละกัน โอเค ฟรี10 ครั้งไปเลยครับผม ใน stream ไม่ใช่ใน stream ในคลิปนี่แหละครับผมนะแนบไม่มีแสงเพราะว่าผมปรับภาพต่ำนะครับ เฮ้ย มันจะดวงดีไปหรือเปล่านะ เฮ้ยผมก็ไม่ได้จะขิงอะไรนะครับผมนะ แต่ผมขออนุญาตเปิดหน้านี้ค้างไว้สักชั่วโมงหนึ่งนะฮะ <laughs> นานเกินนานเกินหยอกหยอกหยอกสุ่มฟรีเห็นกันสดๆร้อนๆนะครับ มีใครโชคดีแบบผมไหมสุ่มฟรี10 ครั้งได้ของดีเลย ก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมนะ แม่แม่แม่เฮ้เท่เหลือเกินเท่เหลือเกิน คือผมไม่ค่อยเมื่อกี้ได้มาผมก็ไม่ได้อยากจะขิงอะไรนะครับผมนะ คือมันก็แบบแล้วแต่คนนะครับผมนะผมก็ไม่ค่อยดวงดีเท่าไหร่หรอกนะ ผมดวงไม่ค่อยดีหรอกคุณผู้ชม คือไม่ใช่อะไรหรอกนะแล้วผมเปลี่ยน skin ทำไมวะเนี่ย <laughs> อ่ะเราจะมารีวิว Survivor นะครับผมนะใครเกลือบ้างครับผมไม่เกลือ โทษทีนะ <laughs> เกินไปเกินไป อ่ะเดี๋ยวไอ้นี่นะครับ ไปดู setting กันก่อนว่ามีอะไรปรับใหม่หรือเปล่านะครับผมนะ ปุ่มควบคุมนู่นนี่นั่น ดูซิมีอะไรมาใหม่หรือเปล่า เผื่อเขาไม่ได้ระบุแล้วปรับใหม่อะไรอย่างนี้นะ ภาพกราฟิกอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับ คือต่ำสุดนะครับ เดี๋ยวเครื่องผมระเบิดนะฮะ โอเคไม่มีอะไรมาใหม่นะครับ ก็ที่มีมาใหม่ก็คือเป็นด่านนะครับผมนะ แจ้งผมทำไม ผมไม่ได้อยากรู้ ชมซากุระไหนวะ ไม่เคยเห็นเลย
2,000 years later.
โอเคครับ ตัวละครใหม่อยู่ไหนเอ่ย นี่ไง น้องพิลาลีดนะครับ เดี๋ยวรอหลังวันที่ 13 เมษายนค่อยซื้อนะครับ 9,000 หยาดสีรุ้งนะครับผม ผมมีพออยู่ มีแคร่าลีดมีแคร่าลีดแล้วก็ลุงปืนที่เราซื้อกันตอนนั้นนะครับ ฆาตกรนี่มันคู่กับตัวไหนวะผมลืมไปละ ตัวนี้ป่าวะ มิเคล่ากับตัวอะไรวะลืมไปละเอ้ยมิเคล่ากับไอ้นี่เปล่าหัวตะปูเปล่าวะ <laughs> ทำไมผมแม่งจำไม่ได้วะ สักตัวเนี่ยนะครับผมนะขออภัยด้วยผมจำไม่ได้นะครับสับสนไม่หมดนะฮะ โอเคก็ ไอ้นี่มีนานแล้วป่าวะที่มันกระตุกกระตุกช่างมาเถอะฮะเอาเป็นว่าที่เขาแจ้งมาก็มิเคล่าลีดนะ แต่คู่กับตัวอะไรนี่อีกเรื่องหนึ่งนะฮะ ผมก็ลืมเหมือนกันใครจำได้ก็บอกกันด้วยนะฮะผมผู้ลืมอีกแล้วนะครับ หรือน่าจะมาแต่ฆาตกรป่าวะเอ้ยไม่ใช่น่าจะมาแต่ survivor วะเขาไม่ได้ระบุ โอเคก็เดี๋ยวรอซื้อมิคาร่าลีดแล้วก็เอามารีวิวกันนะครับ เฮ้ยผมเปลี่ยนลงปืนได้ไงไม่ได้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 ไม่ดีแบบนี้ไม่ดีไม่ดีไม่ดีเดี๋ยวเราจะไปเล่นกันสักหนึ่งตาแล้วกันนะครับผมนะ อ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเลยครับผมนะ โอเคครับผมลงฆ่าสัตว์เน่าเหม็นนะครับยังไม่เจอด่านใหม่นะครับที่อัปเดตเข้ามานะครับ แต่ผมไม่ได้ตื่นเต้นอะไรไงคุณผู้ชมคือมันเป็นแบบมันก็ไม่ได้ใหม่นะมันใหม่สำหรับเซิร์ฟนี้เซิร์ฟ EU ที่เราเคยเล่นกันก็คุณผู้ชมน่าจะเจอกันหมดแล้วไง ก็เล่นชิวๆไปนะฮะ สวัสดีเพื่อน bot ปะวะไม่ bot ไม่ bot เจอตัวแบบตัวใหม่ไหม มีคาร่าลีดมีคนซื้อยังวะเฮ้ยใจเย็นดิ มาทางนี้เหรอวะ ก็ไม่ได้มานี่ ฆาตกรที่มันปรับใหม่ก็พวก Legion อะไรอย่างเงี้ยน่าจะมีคนเล่นไหมแต่รอบนี้น่าจะไม่ใช่ Legion นะเพราะว่า มันตีแล้วแบบ ไม่ขึ้นขีดนะครับหรือว่ามันตีตรงมึงปั่นไฟยังไงของมึงเนี่ย Nope เดี๋ยวกูตบหมวกหลุดเลย อี skill check มันช้าอย่างกับเตายังกดระเบิดอีกปะโทแต่ผมก็กดระเบิดเหมือนกันนะ <laughs> ปั่นไปก่อนปั่นไปก่อน อ้าวเข้าตู้ bot โอ้โหฆาตกรไม่ไปเล่นกับ bot ซะแล้ว โอเคเครื่องนี้ก็กำลังจะเสร็จแล้วนะครับจริงๆมันควรเสร็จไปตั้งแต่30วิที่แล้วแล้วนะครับผมนะ แขวนแถวไหนเนี่ยโอ้โหแถวนี้ด้วย ก็มาดีก็มาดีก็มาดีปั่นเสร็จพอดีเอ้ยโอ้โห Legion เอาไปใช่ Trapper skin ใหม่ปะ เฮ้ย skin ใหม่ด้วยยังไงยังไง ยังไงยังไง ยังไงยังไง ผมว่ายังไง เข้าบ้านเล็กก่อนเลยมันวางแถบไว้ปะวะ ขอรีก่อนเอาไม่มีไม่มีไม่มี มาไหมมาไหม มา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  วางแถบวิ่งเลยฮะ วางแถบอย่าไปยืนเฉยกับมันนะครับวิ่งเลยครับผม พอเล่นไม่ได้แล้วนะครับผมนะอุ้ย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  What the fuck? อุ้ยอุ้ยอุ้ยตายยากทำไมครับเนี่ยตายยากทำไมครับเนี่ย <laughs> ตายแน่กูแบบนี้โดน เอ้ยไม่โดนว่ะ เมื่อกี้ผมนึกว่ามันแบบจะวางแถบนะ อ้าวเพื่อนเราโดนช่วยแล้วเหรอวะมันเป็นแผนของผู้ชมดึงฆาตกรมาสุดขอบแมปนี่ผมตั้งใจล้มเมื่อกี้ ตายยากลั่นนี่ก็มันเป็นแบบเป็นการแสดงฮะ เฮ้ยทำไมเรายืนเฝ้าอย่างเงี้ย คิดว่า skin เงินในมีคนเดียวเหรอฉันก็มีนะ skin เงินน่ะแต่ว่ายังไม่ได้ใช้เท่านั้นเอง นี่ผมอ่ะรีบโดนก่อนเพราะว่าเดี๋ยวหลังๆผมจะไม่โดนแล้วไง ผมก็คุณผู้ชมว่าผมโม้ไปไหม <laughs> สามหนอ มีใครจะมาช่วยสักหน่อไหม มีมาแล้วหนึ่งหน่อเหยียบแถบแน่ๆ เหยียบแถบไหมเหยียบแถบหรือเปล่าไอ้ลุงบินมาช่วยใช่ไหม <laughs> โอเคโอเคมาทางนี้อ๋ออดำอดำ วิ่งแบบนี้บอทนะวะโอ้โหบอทหมดเลยปะเนี่ยนี่ผมมาเล่นกับบอทหมดเลยเหรอวะผมหมั่นไส้โอ้โหมันหิวให้ผมเลยเหรอวะผมหมั่นไส้กำลังจะปลดแถบมันซะหน่อย โอ้โหแม่งหิวกระตุกกันทุกคนเลยใจเย็นๆนะเพื่อนนะ คุณผู้ชมคิดว่าเราจะรอดไหม ผมว่าเละ เดี๋ยวผมปลดแท็บมันก่อนนะต้องค่อยๆเดินเดี๋ยวเหยียบแท็บแล้วงานเข้านะฮะ ปลดกับดักนี่ไงปลดเลยแท็บเจ็บปะวะ ไอ้นี่งงเลยเนี่ย เกือบเหยียบแท็บแล้วผมไม่ปลดนะไอ้ดำเอ้ย ปั่นให้ไวปั่นให้ไวปั่นให้ไวผมใช้กล่องเลยผมใช้กล่องเลย เดี๋ยวไม่ทันนะครับ เฮ้ยไอ้ห่านี่จะปั่นระเบิดอะไรกันทั้งแมปเนี่ย ระเบิดเป็นวันตรุษจีนเลย ตุ้มต่ำตุ้มต่ำตุ้มต่ำเนี่ย ไอ้ห่าเอ้ยมาอีกแล้วเหรอวะ ต้องลุกแล้วล่ะ กูอีกแล้วอะไรวะ ไอ้ห่านี่วางแถบอีกละ เฮ้ย มันพกแถบมากี่อันเนี่ย เอามาทั้งตำบลเลยปะเนี่ย Nope. ปั่นเครื่องนี้ก็ได้ อ้าวชิบหายแล้วตามกูอีกแล้ว เฮ้ย ไอ้คนอื่นไม่มีหรอวะ แม่งวางแถบอีกแล้วดูกระทรง โอ้ยต้องกลับมาแมสเฮ้ยแมสนี่มันวางวะ วางมั้งไปแมสไอ้นี่ดีกว่าแมสบัว เดี๋ยวเหยียบแถบโชว์หนึ่งสเต็ปท้วนงับยัง มีวะโอ้โหไม่มีฮะไม้ยังไม่มี ไม่มีอีกแล้วเหรอวะ เฮ้ย มันไปไหนหมดอ่ะ ไม้มันไปไหนหมดครับเนี่ย เอาไป 1,000 ไอ้ห่าเอ้ยโล่งเลยทรงเนี้ยหมาไปไหนหมดเนี่ย ใครฟาร์มวะ แก๊ปยังไม่ได้สั่ง ยังไม่เที่ยง มึงวางอีกแล้วเฮ้ย โอ้โห มันแกล้งวางปะวะ ไล่กูอยู่คนเดียวทั้งเกมเนี่ยคนอื่นไปไหนหมดเนี่ย ไฟแม่งไม่ขยับเลยเฮ้ยปั่นหน่อยเฮ้ย เอาอีกแล้ว มันยังไงเนี่ย วางแถบอีกแล้ว นี่ ดูทรงว่าผมถ้าจะรอดยากว่ะตอนนี้ ถ้ารอดนี่คือปาฏิหาริย์นะฮะแต่คิดว่าน่าจะไม่รอดทั้งแมปดูจากทรงแล้วเครื่องปั่นไฟไม่ขยับเลยน่าจะบอดกันทั้งตี้ดูจากทรงแล้วไอ้ลุงบินระเบิดไอ้ดำเดินตรงๆเหมือนบอดไอ้คนสุดท้ายเป็นคนแบบญี่ปุ่นส่วนมากเป็นบอดเหลือกูเป็นคนเดียวที่เป็นคนนะฮะที่เหลือไม่ใช่คน โอเคโอเค อย่างน้อยบอทก็ยังมาช่วยวะ ฮิวเลยจะได้หรือเปล่า ฮิวแตกแน่นอนดูจากทรงแล้วโอ้มีฮิวเร็วด้วยนะไร้กาดนะไอ้คนญี่ปุ่นเนี่ย มีฮิวเร็วด้วยนะไร้กาดไร้กาด กดกับดักก่อนบอกกับดักก่อน ใครแม่งเปไม้วะบอทใช่ไหม โอ้โหดีเลยเหลือเกินวะปลดแท็บประมาณ2 นาทีที่แล้วเนี่ย ไล่ผมอีกแล้วป่ะเนี่ย <laughs> ถ้ามันไล่ผมผมจะโกรธแล้วนะ เฮ้ยไฟอยู่ตรงนี้ไปยืนสิงเลยตรงนั้นน่ะโอ้ยไม่ไหวนะบอทนะ ให้มันเสร็จแต่อีกเครื่องหนึ่งก็ยังดี โอ้ เดี๋ยวมันมาทางนี้อีกอะดูจากทรงอะ ปัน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  ทำไมมันเจอแต่บอทวะ นี่ลงแรงเลยเนี่ย เฮ้ยเอาระเบิดอีกละ เฮ้ยบอทมันตั้งข้อมูลไงของมันวะ มันกด skill check ไม่เป็นเลยเหรอวะ อ้าวไอ้นั่นเหยียบแถบอีกอ้าวเรียบร้อย ลาก่อย ร้อยแน่ๆ ผมวิ่งไปก็ไม่ทันหรอกคุณผู้ชมวิ่งไปตายผมฮะ ปั่นไฟก่อนตอนนี้ ต้องให้ไอ้ดำกับไอ้นักสืบแถบเนี่ยโดนกระทืบไปก่อนนะฮะอะไรนั่นเป็นอะไรนะเป็นนอนกับเขาด้วยนะ ไอ้เครื่องนี้จะเสร็จไหมเนี่ยวันนี้เนี่ย ปาระเบิดตุ้มตามตุ้มตามเป็นประทัดเลยเนี่ยนึกว่าวันตรุษจีน อย่าบอกแล้วไม้ตรงนี้หายอ่ะอ๋อยัง นี่ ลำบากฉันไปช่วยอีกแล้ว วางแถบไว้แน่ๆดูจากทรงแล้วใช่ไหม อ้อมเลยฮะ มีไหมมีไหม ไม่มี รีบเพ่นเลยไอ้หนุ่มไอ้กูอีกแล้วล่ะดูจากทรงนี่มันเจอผมไหมกะ ไอหานั่นล้มไม้แน่ๆบอท ไว้ปั่นเครื่องอื่นดีกว่าอันตรายอันตรายนะฮะ วางแถบตรงไหนอีกไหมเนี่ย นั่น ผมจะได้ทดสอบหลุมไหมเนี่ยเหลือคนสุดท้ายไม่นับเครื่องปั่นไฟฮะ เจริญพรญาติโยมแล้วฮะมันมาทางนี้อีกแล้ว เอาปะโถเอ้ย เราได้เวลาเปไม้กันแล้วล่ะ มันวางอีกแล้วอะไรวะไอ้ห่าที่วางเก่งเหลือเกินมันพกแถบไปกี่อันเนี่ย เฮ้ยรอบนี้ไม่กลัวไม้ว่ะ วางแถบอีกอะอะไรวะ โดนสักทีนะไอ้หนุ่ม กูก็โดนเหมือนกัน อะไรวะ ตายยากเอาปะโถเอ้ยมันทีเร็วหลุด เฮ้ยตายแล้ว โดนคู่แต่ผมไม่คุ้ม ผมตายเลย อ่ะไปเล่นกับบอทนะไอ้หนุ่ม เหยียบแทบตัวเองไม่มี ไอ้ห่าเอ้ยโดนคู่เลย มันไปวางตอนไหนวะ ระเบิดเอามาไม่ได้ใช้เลย กี้น่าจะปาก่อนเหยียบแถบเนี่ย โอ้โหยังบวก2นี่คุณผู้ชมดูไว้นะเล่นตายก็หมายความว่าจะ-2 -1ตลอดนะบวก2ก็มีเห็นไหมบวก2ให้กับความโง่เขลาในการเหยียบแถบ แกร็บจบเกมเลยฮะ ไม่ไหวไม่ไหว เอามาค้างแล้วเนี่ย เฮ้ยปกติไม่ค้างนะโอ้ ตาย ยังไหวอยู่ไหมเนี่ยโทรศัพท์ผม โอเคครับผม perk ตันแล้วนะฮะ ก็สำหรับคลิปอัปเดตวันนี้ก็น่าจะหมดแต่เพียงเท่านี้นะฮะหมดแล้วฮะไม่เหลืออะไรแล้วนะผมอ่ะ ก็ถ้าใครชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปให้คุณผู้ชมได้รับชมกันอีกเลยนะครับถ้าข้อมูลอันไหนผิดพลาดประการใดหรือว่าผมตกหล่นอะไรไปก็ขออภัยคุณผู้ชมณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับบ๊ายบายเจอกันครับผม
Staying up tonight I'm all alone. Feeling okay, then you hit my phone. Saying, babe, wanna meet up? I'm in the club, but I'm done now. Can I come up? Saying, of course you can come by. I don't know why, but you sound shy. Oh, you're alright. Oh, you're alright.